ตัวที่มันมากเพิ่มขึ้น
อ่าค่ะค่ะ
น้องจะได้มีรายได้เพราะที่นู่นเขาจะเป็นตลาด
นี่ นี่นี่
เลย
ใช่
แล้วสั่งที่ว่าเขาแบบ เอากินด้วยแล้วก็มีรายได้เพราะว่า
ก็คือเด็กเป็นตัดผมสถานเสริมสวยแล้วก็จะเป็นชุดได้เรียนทุกอย่าง นี่เราก็เลยเอาเรื่องหอยเข้ามาเพราะว่ามันดูแลง่าย
น้องเขาชอบด้วยกันแล้ว
ยิ้มหน่อยยิ้มยิ้ม พอเขาสนใจครับเขาก็เลยเอามาเพื่อสร้างรายได้ให้เด็กด้วย
ที่ว่าคือเนาะ
รังอยู่ตรงนั้นเองครับ
อ้าวเหรอ
อยู่ข้างหลัง
อ๋อขายน้ำผึ้งด้วยไหมคะ
น้ำผึ้งของโรงเรียน
เรานี่นะ
ได้ไหม เนี่ยถ้าพี่เทพี่
อุ้ยตัวใหญ่นะอาจารย์เนาะอ๋อพ่อแม่พันธุ์
เมื่อนี้ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์เหมือนกันนะ เราจะดูที่ตูดครับอันนี้จะเป็นตัวเมียตูดเขาจะใส่
อ๋ออย่างนี้ตัวเมียใช่ไหมแล้วตัว
ลอง
นี่ครับ
ไหน อันไหนตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้ตัวผู้ครับอันนี้จะเป็นตัวเมียครับ
อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวเมีย
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยว
เอาดูถือไว้ก่อนถือ
ตัวผู้ตูดมันจะขาวๆแบบนี้ครับ
ตัวขาว
ตัวเมียตูดมันจะดำกว่าครับ
ตูดดำๆกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวเมียจะก้นจะขาวๆอ๋อตัวผู้ก้นดำๆนี่ไงคุณ อันนี้พ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมลูก
ใช่
อ๋อแล้วกี่เดือนเราถึงเลี้ยงมาถึงการเป็น ตอนนี้เด็กๆทำอะไรกันคะ
เมื่อก่อนแก๊งนี้เขาจะเป็นคนดูแลชนโรงครับ
เสียตา
เนี่ยอันนี้
ตอนนั้นไปทำแถวโพธารามอาจารย์เด็กเขาปลูกผักสลัดเยอะแค่ น่าสนใจแล้วก็
ในชุมชน
พี่มองว่ามันดีไงเพราะว่าที่โพธารามโอ้ขายกันดีมากเลยเขาปลูกผักสวนครัว อันนี้เรา
เรียนเลย
ค่าขนมเราว่างั้นเถอะ
มีกำลังใจ
เริ่ม ละเริ่มแล้ว
ตัว
แต่ตัวใหญ่มากเลยนะ
ไปเจออยู่มัน featuring กันอยู่ นู่นนะไป มัน featuring กันอยู่กัน น่ะ นี่มันจะมีตัว
อืม
คิดว่า
มันต่างกับหอยเชอรี่อื่นยังไงอะอาจารย์
นะครับ
หรอ
พวก
แล้วกินแล้วรสชาติเป็นไงอ่ะบอกพี่สิ
มันก็
ฮะ
จะเด้งๆครับ
เด้งเด้งเนื้อเด้งเด้ง
ต้มกินกันนะ
ต้องกิน
บางทีเขาก็ให้เราต้มไปให้เขาเลยครับ
อ๋อแล้วเราคิดค่าต้มเขาไหม
ดึงออกมาเลย <laughs> ดึงออกมาตายเลย
ครั้งหนึ่งใช่ไหมลูก ครั้งหนึ่งได้กี่โล
ครั้งละกิโล
ถ้ามีเยอะก็ได้เยอะอยู่แล้ว
แต่ทุกทีหนูขายได้กี่
ประมาณ2 โลครับ
2 โล
เอ้ย3
ปลาหมึกเลย
เงี้ยเหรอ
เหรอคะ เอาแต่ว่าอาจารย์เคยกิน
กินกับเด็กนี่นะตอน
เหรอคะเนื้อเหมือนปลาหมึกเลย
เนื้อเหมือนปลาหมึกเลยเด้ง
แล้วบ่อนี้เราปล่อยกี่ตัวคะเราต้องกำหนดไหม
ๆขยาย
ขยายออกจนเยอะ
ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่เราก็คัดเอาว่าตัวใหญ่ไว้บ่อนี้ตัวเล็กไว้บ่อนี้ ได้ครับได้
อันนี้ไข่ด้วยนะ
แต่เหมือนบางวันถ้าเราไม่รีบเก็บมดจะมา
อันนี้มันมีชีวิตใช่ไหมอะ
มีครับ เหมือนกับพอเราเหมือนกองนี้มันโตเสร็จเราก็จะกวาดไปใส่บ่ออนุบาล ตัวเล็ก
เกี่ยวกับหม่อนใช่ไหม เห็นหม่อนเต็มเลยใช่ไหมคะ
ต้นหม่อนเยอะครับ
แล้วตัวมันเป็นลายอย่างเงี้ยคุณ
ไหน
แค่เป็นลาย คล้ายๆมันจะแตกเลยวะ
จะเอารูปตอนต้มตอนอะไรได้ไหมครับ
นี่คือลูกบอลเลยลูก
ใช่ครับเราจะให้ใบมันกินแทนนะเราจะให้ใบมันเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ
นะครับใบประมาณนี้แล้วเราก็หักกิ่งไปแล้วก็เอาไปใส่ให้บ่อมันนะ
หรอครับ
แบบนี้ นี่นะ
อืม แล้วลูก
ใบหม่อนเราไม่ค่อยมี
แล้ว ผักอื่นเขากินไหมผักบุ้งอะไรเขากินไหม
กินนะก็กินนะแต่อันไหนที่มันเป็นผักเหม็นๆเขาจะไม่กินนะ
อ๋อ
บางทีก็จะ เนี่ยแบบนี้ลูกหม่อน
ไหนลูก
เลย
อืม กินลูกมันด้วยเหรอ
ไม่ครับพวกผมกินกันเอง มันไม่กินนะพวกผมกินกันเอง
ปุ๋ยชั้นดี
อืม
ข้างล่างก็มีจะขึ้นไปทำไมนะ ฟังคำสั่งบ้างนะ
อืม
ไปเรียกป้องมัน
ลงไม่ได้
จะฟ้องแม่เต้นแล้วเต้นแล้ว
ต้นหักแล้ว
ตายเลยอะ
นี่เป็นใบหม่อนเอาไปให้ หอยกินใช่ไหมลูก
ค่ะ
เขาชอบเหรอ
ใช่ครับเขาชอบมากเลยครับใบหม่อนเนี่ยเขา
เหรอ
ใบหม่อนเนี่ยเป็นสิ่งอะไรที่เขาโคตรชอบเลย
อืม
น่าจะอร่อย
อืม อันนี้คือให้เขากินเหรอลูก
ใช่ครับเดี๋ยวเขาขึ้นมาปีนกิน
เหรอ
แล้วเขาก็จะเดี๋ยวเขาก็จะลอยขึ้นมากินเอง
แล้วก็จะเอามันจมลงไป
ครับ
ใบหม่อน
เหรอ
แล้วก็จะเอาใบหมอนอะค่อยๆลงไป เรียบร้อย
เราให้มันกินอย่างนี้กี่วันคะเราเด็ดทีลูกเหรอจนมันหมดเลย
ก็จน
แหน่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเราก็จะให้มันกินเลย
ใส่นะ
หนูค่อยๆนะลูก เอาแหนใส่
แต่แบบนี้มันกำลังขึ้นมาหาอะไรกินของมัน
เอาเหรอ
อ๋อสังเกตสังเกต
อะไรกินของมัน
นี่ไงอ๋อนี่ไงคุณนี่ไงเออหนูชี้ไว้นะลูกนะ
ขึ้นมากินใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
นี่ไงแหน่นี่ไงมันกำลังจะเข้าปากนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ไงเออนี่ไง นี่ไงคุณปากมัน กระปุบกระปุบอยู่เนี่ยนะ อ๋อ
คุยครับ
คู่คุยกัน
ให้มันกิน
ให้มันกินให้มันกิน
แล้วมันจะไปวันไหนได้เนี่ย
นี่ไงมันกินกำลังกินแหน่ด้วย
ใช่ครับไอ้พวกนี้ก็กำลัง
แล้วมันก็จะลากลงไปเลย
ไม่ลากดอก
นู่นเราให้นู่นเนี่ยมันค้ำหาง มันตีลังกา
จะเอาเป็นขั้นตอนไหมครับแบบ
แล้วตัวที่มันจะได้เป็นต้มนี่ประมาณกี่เดือนคะลูก อย่างนี้กี่เดือนคะ2-3 เดือนใช่ไหม
ตัวประมาณนี้ต้มได้ครับ
เนี่ยเหรอ ต้มแค่เนี้ยเหรอ
อ๋อตัวประมาณ2ตัว
แต่ถ้าเราทำ
ประมาณอาทิตย์กว่าๆถึงจะโตอาหารดีก็ประมาณเดือนนึงแม่คือมันก็ตาย
อย่างเงี้ยต้มได้
ต้มให้กินดิ
โอ้โห
โคตรเค็ม
เค็มมาก ทำไมมันไม่เหมือนกันสี โอ้โหแม็กมันก็ตาย
งางออกมาได้แค่นี้
พอดีบ่อนี้มันเพิ่งขายไปครับมันก็เลย
อ๋อ
นี่แหละ
ว้าวใหญ่จังเลย
แล้วอย่างเงี้ย
ตัวนี้ใหญ่
ตัวเล็กถุงก็ได้ลูกดูดิมันมีเท่าไหร่อะ
อืม
มันมีน้อยไงคุณ
ไม่ช่วยน้องจับเลย
เออ จับมาจับมา
หนักแล้วเนี่ย
อ่ะ
หยิบมานะ
มันอยู่สูงอ่ะดิ
โอ้โหตะไคร้นอนอยู่สูง คือไม่ต้องกูเป็นคนต้มอุปกรณ์คนล้างอุปกรณ์คนล้างอุปกรณ์ก็กูนี่แหละ
แม้อย่าพูดคำหยาบ
พอละแล้วมันก็จะแตกออกมาเป็นอย่างนี้ครับ มันจะออกลงมาถ้าเนี่ยครับเนี่ยมันก็
ประมาณ500ตัว
อ๋อเหรอเนี่ยเหรอ
เนี่ยครับในหนึ่งภูเนี้ยประมาณ1,000ตัว
โอ้โห
มันเยอะเพราะว่ามันจะ
อืม
มันจะเป็นลูกเลยครับ
ไหนดูไข่ที่ว่าไข่มันเนี้ยมันกี่พันตัวนะต่อหนึ่ง
เนี่ยหนึ่งภูแบบเนี้ยครับ
อันแบบนั้นเท่าไหร่ กี่ตัว
ประมาณ500ตัว
500ตัว
500ตัว ว้าวแต่เนี่ยน่าจะประมาณพันนะ
ใครจะไปนั่ง
อันนี้ประมาณ100กว่าตัว
ไอ้อ้อง อันนี้คือจะเอาไปต้มใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อันนั้นประมาณสักเท่าไหร่
นี่ก็น่าจะประมาณ
50ตัว
น่าจะประมาณเกือบ2โลเกือบ1โลครับ
โลนึงเนี่ยเราช่างเอาเปลือกด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เหรอโอเค
เปลือกประมาณครับ
เฮ้ยรองเท้าเองหายไปไหน
เขาจะต้มไหม
ล้างดีๆ
4 ทีได้ไหมล่ะ5 ทีได้ไหมล่ะโอ้ได้4 5 เท่ากับ9
ไป อืม
ตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ตรงนู้น
ใช่ ตะไคร้นี่ปลูกเองใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อืม
ดับคาว
ครบแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บใบมะกรูด เฮ้ยเข้ามาเลยเต้นดิ ตามเขาไม่เห็นดิ
ใบมะกรูดใบมะกรูด ไปเก็บใบมะกรูด
เละเละอ๋อ
ใบมะกรูดด้วย
ดินสอดีค่ะ
อ่อนนะคะลูก
มันง่ายกว่านะ ตัดต้น สวยจัดโอ้ยมันง่ายกว่านะตัดต้นเลย
อืม
นี่ไงอ่ะ
ลง
นอน ไอ้นอนมันเป็นไง ตัดยังเสีย เหมือนเมียนมาก่อน ตัดยังเสียเหมือน
เหรอใส่อย่างนี้เลยเหรอ อ่ะไป โอ้ย ใส่ในน้ำเดือดนะ
พวกพี่
อืม
ไม่ต้องขี้รู้แต่ทำไมไม่ได้ ไม่เป็นไร
ใส่ไปเลยละบ้าง
เออ ใช่อะไรเพราะเราไม่ได้กินใบมันเราก็ลวกให้เลย
อืม
ลวกเลยลูก แล้วก็น็อกน้ำเย็นนี่อ้าว แต่ไม่ลวกไปจะน็อกอะไรเนาะ ใส่หมดยังลูก
นี่อะไร
เอาไปล้าง
ไม่ใช่ครับพอดีหมอไม่ว่างวันนี้
แล้วก็น็อกน้ำเย็น มัน
หายมาลูก
เนี่ย เอาทางไปมาพูดเลยเลยเคยตั้งไปจาน
โอ้ มาอย่างลูก
ไป ใกล้ถึงจะเป็นยอด
จบกับมึงหรือเปล่า
จบมว
ไม่เห็นเลยผมจะแกะยังไง
ไม้จิ้ม
กินอย่างนี้แล้วไงต่อฮะ อ๋อเนี่ยเอาหัวมันออก เอาใส่จานไว้ก่อน
ใส่จานไว้
วางไว้
เอาแกะยังไงลูกแกะยังไง
เอาไม้จิ้ม
แล้วไอ้ส่วนอื่นนั้นทานได้ไหมทานได้แค่ไหน
อันนี้กินไม่ได้ครับ
ต้องเอาออก จิ้มแล้วกินตัวนึง ค่อยๆนะอ่ะลองดู
เผ็ดไหมลูก ไม่ค่อยจิ้มมัน
ลองเป็นนะ
ลองจิ้มกินดิลูก
รสชาติเป็นไงบ้างลูก
อร่อยครับ
เหรอมันนึบๆไหม นึบๆเลย แล้วหนูกินกันไหม
กินค่ะ
เหรอ อ่ะเราให้น้องกินดิ
ไม่กิน เอ็งไม่กินใช่ไหม เอ็งกินสิ
เดี๋ยวเอามือออกก่อนนะโอเคอ่ะ
เหมือนหอยแครงไหมจ๊ะ มันนึบๆกว่านะ
มันหนึบครับหนึบลองเลยครับ
คือไอ้กระทิง
หนูวิธีการเลี้ยงยังไงลูกทีแรก
ก็ซื้อพ่อแม่พันธุ์มาครับ
ซื้อพ่อแม่พันธุ์มาแล้วเราก็ ปล่อยไว้ในบ่อแล้วก็รอผสมพันธุ์กันครับ
ครับกี่วันนะลูก
ประมาณ
24 ชั่วโมงครับ
24 ถึง 28ครับ
28 ชั่วโมงถึงจะมีลูกอ่อนหรือมีไข่ด้วย
มีไข่แล้ว
มีไข่ครับ
2 วัน
แล้วเยอะไหมครับไข่มันเวลาออก
ก็เยอะอยู่ครับ
พันเป็นพันครับ
เป็นพันนะครับ
เป็นพันเลยเหรอ
ใช่
ต่อก้อนนี้ใช่ไหม
ก้อนแบบประมาณไม่ใหญ่มากก็เป็นพันแล้ว
ก้อนมันก็แค่ประมาณนี้ครับมันไม่ได้ใหญ่มากครับ
แล้วเราเอาไปเลี้ยงแล้วเนี่ยเราเอาไปขายที่ไหนอะ
ก็
ขาย
คนในชุมชน
นี่แหละครับ
อ๋อแล้วเราขายกิโลเท่าไหร่ลูก
กิโลละ60 บาทครับ
ใช่ครับ
แล้วเดือนนึงเนี่ยเราได้เงินเท่าไหร่อะที่ขาย
ประมาณ
ก็
มันขายดีไหมอ่ะ
ก็ขายดีอยู่ครับ
เหรออาทิตย์หนึ่งเราจับขายกี่ครั้งอะคะ
อาทิตย์หนึงจะขาย
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวครับเพราะว่า
หอยมันไม่พอ
หอยมันไม่พอ
มันโตช้า
หอยโตช้า อ๋อ
ช่วงที่จะทำค่ายก็จะเป็นวันพุธครับเพราะว่า
มันเป็นชุมนุมครับ
เป็นชุมนุมของผมด้วยครับ เพราะว่าวันอื่นๆมันไม่ค่อยมีเวลาของผมครับ
แล้วเราต้องเลี้ยงดูถ่ายน้ำให้อาหารมันยังไงอะ
ก็
อาหารก็น่าจะ
ทุกเช้าเราถ้าอาหารหมดเราก็จะเอา พวกใบหม่อนพวกแหน่ใส่ในบ่อมันครับ
อ๋อมันก็จะกินเนาะ
ใช่ครับ
แล้วรายได้ที่เราได้เนี่ยเราเอาไปไหนลูก
ก็แบ่ง
แบ่งกันครับ
แบ่งกันหมด
เราเลี้ยงกันกี่คนเนี่ย1 2 3 6 คนใช่ไหม
ใช่ครับ
6คนรายได้ก็แบ่งกันหาร6
ใช่
ช่วยกันดูแล
แล้วหนูอยากได้อะไร
หนูอยากได้อะไร
อยากได้อะไรอยากได้แม่พันธุ์เพิ่มไหม
หรืออยากได้บ่อเพิ่มไหมมันเยอะ
อยากได้บ่อหรืออะไรไหม
ตอนนี้ที่อยากได้น่าจะเป็นพวกบ่อ
พวกบ่อครับ
แล้วก็พวกอาหารมันครับ
อาหารเลี้ยงเนี่ยนะ
ใช่
อยากได้บ่อ
ก็อาหาร
อยากได้พ่อแม่พันธุ์เพิ่ม นะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ ตามนี้ก่อนเลี้ยงไปตามที่เรามี
ใช่ครับ
แล้วอาหารนอกจากอันนี้มันกินอะไรได้อีกอ่ะ
ก็
แหน
พวก
แหน
แล้วก็ใบมะละกอ
ใบมะละกอแล้วก็ ผักบุ้งครับ ไอ้ของที่มีกลิ่นเหม็นๆหอยมันยังไม่กินครับ
อ๋อหอยกินของสะอาด
มันเหม็นเขียวครับเวลาที่หอยไม่กิน
หนูพอรู้ไหมว่าสายพันธุ์อะไรที่เลี้ยงอยู่
หอย
หอยสีทองครับ
หอยทองครับ
หอยเชอรี่สีทอง
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
รสชาติมันกินเป็นยังไงเมื่อลูกกินแล้วอ่ะ
มันเหมือน
มันออกหนึบหนึบเหนียวเหนียวยังไง
มันออกนึบๆครับคล้ายๆคล้ายๆหมึกอะครับ
เด้งสู้ฟัน
ไข่ปลาหมึกเหรอ
ใช่ครับ
คาวไหม
ไม่ครับ
ไม่ครับเพราะว่าเรามีใบมะกรูดกับตะไคร้ตัดขาวครับ
โอ้โหรู้ไปหมด ใช้ได้ใช้ได้
ก็โรงเรียนบ้านหนองโกนะครับ จะส่งเสริมด้านอาชีพ ผนวกกับการเรียนการสอนนะครับ ก็เด็กๆจะได้มี รายได้ เพิ่มเติมไปด้วย ส่วนใหญ่ที่เขาพยายามทำนะครับ จะเป็นในเวลาชุมนุม เป็นพวกชุมนุมส่งเสริมอาชีพที่เราพยายาม พัฒนาให้เด็กนะครับเขาก็จะรู้ตั้งแต่ขั้นตอนการเลี้ยงการต้มทั้งหลายจนกระทั่งจัดขายเลยครับ เขาก็จะมัดถุงอะไรกันเองทำกันเอง เราแค่เหมือนกับเสนอแนะให้เขาครับ เป็น
ดูแล้วเขาทำกันได้ไหม
<laughs> ทำเองหมดเลยครับ อันนี้รู้เยอะกว่าครูอีกครับ
เก่งหมดเลยเนาะ แล้ววัตถุดิบที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ยเราเอามาจากไหนยังไง
อ๋ออันนี้พอดีผอ.เป็นคนสนใจแล้วก็เหมือนกับสามารถสร้างอาชีพให้กับเด็กได้เขาก็เลย เอามาลงในการจัดการเรียนการสอนของเรื่องชุมนุมครับ
ครับ
ส่งเสริมอาชีพเด็กไป
ครับเราไปได้ดูงานที่ไหนมาถึงได้กลับมาพัฒนาโรงเรียนเรา
อ๋อ ไม่พอดีของเรานะครับส่งเสริมเรื่องอาชีพอยู่แล้ว ก็เลย มีทั้งตัดผมมีทั้ง เลี้ยงเห็ดอะไรเงี้ยครับก็จะ ไม่ได้อิงกับอันไหนเลยก็คือเราทำกันเอง ทำกันเองเลี้ยงเอง
ตรงนี้ถือว่าเด็กอ่ะ มีความรู้สึกกันยังไงบ้างนะหลังจากได้ทำแบบเนี้ย
อ๋อต้องถามเด็กแล้วครับถ้างั้น
รู้สึกไง
รู้สึกไง
ก็รู้สึกดีครับ
ดีเนี่ยมันดียังไง
สนุกครับ
สนุก
ดียังไง
ดียังไง
ได้เงินด้วยป่ะ
<laughs>
แล้วอนาคตเนี่ยคิดว่าจะไปเป็นอาชีพเลี้ยงได้ไหมลูก
ได้
ได้
ก็โรงเรียนของเรานะครับจะมีส่วนของแปลงเกษตร อันนี้ก็จะลดต้นทุนเรื่องของอาหารกลางวันได้อีกเราก็จะให้เด็กคอยรดน้ำคอยดูแล นะครับก็จะมีเวรประจำวันของเขา ในการดูแล ใช่ครับ
เด็กนักเรียนทั้งหมดที่นี่เท่าไหร่ครับ
46 คนครับ
ส่วนใหญ่คุณพี่ที่นี่เขาอาศัยอยู่ใช่ไหมคะ ที่ว่าเขาเรียนอยู่นี่
เด็กทั้งหมดในโรงเรียนเป็น ลูกหลานในชุมชนนี่แหละครับพอดีชุมชนมันห่างไกล ก็เลยส่วนใหญ่ก็จะอยู่โรงเรียนที่โรงเรียนเลย โรงเรียนนี้
เนี่ยบอกมาเลยว่าอุปกรณ์มันดังจากนี้
นี่ลง
ดึงไปเลยดึงไปเลย ไปทางไหนครับ อ๋อ มาลงพี่ลง